ฝรั่งเรา ถ้ามันสุกเร็วจังเลย หวานดิ ชิมดู เนาะหวานเนาะ อร่อยไหม มันมันเปรี้ยว
ขม
มันอ่อนไปวะ มันคือสุกไวแท้
ขม
<laughs> กินให้หมด อร่อยดิ
ขมมากเลยคุณผู้ชม
อืม
ขมแบบไปเยอะ
อืม อืมอืม อ่ะ
ขม ขม
อร่อยดี
ขม
ก็หวานหวานขมขมมันอ่อนมั้ง เดี๋ยวป้าเม็ด เพาะ ก็อร่อยนะแต่มันสุกไว